นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอธารโตนะมาอยู่กับบ้านพี่จพระคนที่ติดตามผมอยู่แล้วนะก็น่าจะคุ้นหน้าค่าตากันดีนะครับคนที่ถือกล้องให้ก็มีนามว่าซอแวร์นั่นเองนะครับซอแวร์นะครับเดี๋ยวมาดูกับข้าวกันนะครับอันนี้คือแกงแบบจีน
ครับแกงจีน
แกงแบบจีนอันนี้ก็คือเรียกอะไรครับพี่
ครับ มันฝรั่งกับหมูมะเขือเทศ
มันฝรั่งกับหมูมะเขือเทศนะครับสีสันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับถ้าเป็นบ้านเราก็คล้ายๆกับหมูผัดกะหล่ำประมาณนี้เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเมนูอันนี้
ครับ ครับ หมูทอดหมูทอด
อะไรครับพี่ หมูทอดนี่หั่นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับคล้ายๆกับหมูทอดกระเทียม
ครับใช่ใช่
อันนี้คือแบบจีนนะเพราะว่าที่นี่เขา หลายเชื้อชาติหลายชนเผ่าและพี่เขาก็เป็นคนจีนเชื้อจีนมาก่อนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่า ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมก็อยู่กับคนจีนเหมือนกันพระคนจีนที่เลี้ยงผมมานะครับแล้วก็ชีวิตผมเนี่ยก็อยู่กับคนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็คนจีนแท้ๆก็มีก็จะมีจีนอะไรเขาเรียกอะไร
ครับ ครับ
จีนแต้จิ๋วพวกจีนไหหลำอะไรพวกนี้ใช่ไหมผมก็ใช้ครับจีนห่ออะไรเนี่ยต่อไปมาดูต่อไปเมนูอะไรครับพี่
ครับครับจีนห่ออะไรอย่าง แกงฟักทองแกงฟักทองครับ
แกงฟักทองนี่ก็แบบจีน
แกงซุปฟักทองใช่
ซุปฟักทองนี่ไอ้ลูกอะไรครับเนี่ยหอม
ครับ หอมแดงครับหอมแดง
จะใส่ขมิ้นด้วยใช่ไหม
ไม่ใส่ครับไม่ใส่
ทำไมมันออกเหลืองๆอ่ะ
มันหอมมันฟักทองมันสุกแล้วครับมัน
ฟักทอง
แบ่งซุปเฉยๆครับ
อ๋อมันสุกออกเหลืองๆนะมันอันนี้คือมันหมูใช่ไหมที่เป็นมันๆนี่
ครับ ครับ มัน หมูเนี่ย
มาดูจานนี้จานนี้ก็จะเป็นที่ผมทำก็คือว่า แหนม กึ่งหม่ำนะครับแล้วก็จะเป็นเนื้อหลายแดดนะครับเอาให้จนแห้งเลยเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งอันนี้ก็คือว่าผมเอามาแจมกับพี่เขานะครับวันนี้ก็มากินข้าวด้วยกันนะครับนี่เดี๋ยวผมกินให้ดูนะครับ ผมกินเมนูนี้เลยนะครับนี่
อยากมาครับเบ
รสชาติจะเหมือนกับหมูผัดกะหล่ำนะครับ เอาละเดี๋ยวคงต้องถ่ายพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าตากล้องกลืนน้ำลายหลายรอบแล้วนะครับหิวข้าวไหมซอแว
ครับ
หิวไหม อะไรไม่พูด
ครับผมครับ
เอามากินข้าว
ครับ
มากินข้าวด้วยกันมากินข้าวด้วยกันครับมา